แพท ณปภาหุบยิ้มไม่ได้เลย ตำรวจหนุ่มหอบกุหลาบช่อโตง้อถึงบ้าน ประกาศออกสื่อแบบแมนๆเลยว่ากำลังตามจีบอยู่นะรู้ยัง สำหรับตำรวจหนุ่มหล่อที่ชื่อว่านายณภัทร น้องชายของกัจจังจีรันธนิน พิทักษ์พรตระกูล ลุกแดงหยอดหวานคุณแม่ลูกหนึ่งแพท ณปภาตันตระกูล ก่อนหน้านี้ก็หยอดภาพพร้อมแคปชั่นเด็ดว่า ง้อจริง ตื้อจริง รักจริงคนเดียวครับ ต่อให้ง้ออีกหนึ่งร้อยรอบ ก็จะง้ออีกหนึ่งร้อยรอบ ไม่เคยเหนื่อย แฮชแท็กหน้าที่ก็ต้องทำ แฮชแท็กหัวใจก็ทิ้งไม่ได้ ล่าสุดนายตำรวจคนนี้บุกไปหาสาวแพทถึงบ้าน พร้อมดอกกุหลาบแดงช่อใหญ่ ยืนเคียงข้างกับสาวแพท โพสต์ชัดเจนว่าผมไม่อยากเป็นแล้วแฟนคลับ แต่ผมอยากเป็นแฟนครับ ปรผมไม่โกรธเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ ถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีก ผมก็ง้ออีก